อะไรอ่ะ
อุ้ย
สวัสดีทุกคน วันนี้ไม่เห็นเจนแล้วอะคงต้องมีเรื่องอะไรไม่ดีใช่ไหม มันใช่แน่นอน ซึ่งวันนี้เจนกับพี่นาไปถ่ายรูปกันมาแล้ว เจนเห็นแก้วพวกแก้วชานมเนี่ย เห็นไหม มันก็เลยคิดได้ว่ามันอยากแกล้งอะมันไส้เพราะว่าช่วงหลังๆมารู้สึกว่าเจนจะโดนบ่อยมาก รู้สึกว่าจะโดนเยอะมาก ก็เลยคิดแผนได้ เริ่มเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง ทุกคนเห็นนี่ไหมนี่คือ hairpiece ลอนมาม่านะ เดี๋ยวเจนอะตัดส่วนที่เป็นลอนตรงหยิกๆอะเดี๋ยวเจนจะตัดตรงช่วงมันหยิกๆออก เดี๋ยวเจนเอาให้ดู เห็นปะเหมือนไหมเออเหมือนใช่ปะเหมือนผมคัน ตอนนี้พี่นาไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวซ่อน hairpiece ไว้ข้างหลังก่อน เดี๋ยวนางเห็นชานมแก้วโปรดนี่นะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไป คนให้ด้วยใส่เข้าไปในหลอด เรียบร้อย เดี๋ยวรอพี่นามา อึเหรอ
สบายตัว
ไปอึมาเหรอ
เขาส้มนิดหน่อย
ท้องเสียดิ
จะไปรับของใหม่ก็ต้องเอาของเก่าออก
หนูไม่เห็นพี่กินน้ำเลยเนี่ย
กิน อร่อยเด้อ
แต่ว่าหนูชิมของพี่แล้วมันอันนี้ว่ะ
อร่อยมันไม่ได้ขมเกินใช้ได้
หนูว่า
ตัวเองก็มีน้ำของตัวเองก็กินของตัวเองสิทำไมชอบแย่ง
ก็ชิมก่อนโอ้ลอง
ตัวเองมีชาไทยตัวเองก็กินชาไทยของตัวเองสิ
พี่ลองกินชาไทยของหนูดิ ชาไทยของหนูดีมาก
ไม่เอาอะ
ลองก่อน ดีดีเพราะว่าเขาชงเข้ม อะไรอะ
อุ้ยเจน
อะไร
เห็นอะไรแล้ว
ผมหมอ
เอาทิชชู่มา
เส้นผมหมอ
ผมอะไรหยิกอย่างนี้ล่ะ
เส้นผมหรือเปล่า
ของใครเนี่ยแล้วเจนกินดูดไปต้องเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ดูไปตั้งเยอะก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
นี่มันหรือป่ะนี่มันหรือป่ะ
ไม่ใช่
แล้วทำไมต้องเป็นพี่มาโดนด้วยล่ะเจนมีสองอันนะ
นั้น <laughs>
เจน
เขาเอามาให้มาเพราะว่ามันเป็นอันนี้หรือเปล่ามันเป็นใยพวกใย
โอ้ยใหญ่อะไรล่ะเป็นเส้นเนี่ยมันก็เลยไม่เรียกว่าใหญ่เนาะ
พวกใยอาหารอะไรเงี้ยเสริมพวกวิตามินเอยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงมันจะมีอย.แต่มันกินไม่ได้นะเนี่ย มันไม่ได้ แล้วผมเจนก็น้ำตาลพี่ก็ผมต้นไม่หยิกเจนจะหัวเราะอะไรล่ะเนี่ย
อะไร
เจนมันอยู่ในแก้วแล้วหนูกินเข้าไปได้ยังไง
กินอะไร
ไม่แล้วหนูกินไปตั้งเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
หนูกินไปครึ่งแก้วแต่ว่าหนูไม่เห็นเส้น
แล้วมันมายังไงล่ะเนี่ยมันต้องมีอยู่ในนี้แต่เจนไม่เจอไงแล้วมาเป็นแจ็คพอตพี่เนี่ยอุ้ยน่าเกลียดนะเนี่ยหยิกดำมากโอ้ย ขี้เดียดเถอะเจนเราไปทิ้งนั่นก็ ติดไฟหน่อยบ้าง
เดี๋ยวขอดูก่อน
โอ้ยดูดิ
มันเหมือนเส้นผมนะ
มันไม่ผมแล้วหยิกขนาดนี้ดำแป๊ดอะ มีกล้องคือจะบอกว่าดึงของตัวเองมาใส่นะโอ้โห ขี้เดียจ เจนเอาของเจนมาใส่อุบาทเริ่มเล่นอุบาทขึ้นไปทุกวันแล้วนะ
น้ำยาบ้วนปากต้องเข้าแล้วล่ะ
โอ้โหน้ำร้อนเถอะไม่ต้องน้ำยาบ้วนปากกันลวกทั้งลิ้นเข้าไปเลย
พี่ว่าเส้นอะไรอ่ะให้พูดอีกทีหนึ่ง
ก็มันหยิกขนาดนี้คิดได้อยู่เส้นเดียวแหละเส้นหมี่มั้ง
ทุกคนดู
เส้นหมี่มั้งทุกคน
ส่งเส้นกินไปส่งเส้นอุตส่าห์ใส่ไปตั้งหลายเส้น
จะบอกเป็นไหมขัดฟันก็ไม่น่าใช่นะดำปิดขนาดนี้นะ
ไม่มันเป็นชานมพร้อมไหมขัดฟันหรือเปล่า
อ๋อกินปุ๊บขัดไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยเหรอบ้าบอ ของเจนเอามาใส่เหรอทำไมเล่นแรงจังล่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่มันเป็น
อะไร
hairpiece นี่
โอ้โห
เป็น hairpiece ลอนมาม่าลอนหยิกทั้งอัน
เอาผมผีมาเล่นซะแล้วแล้วหาทำไปทั่วเลยนะต่อไปนะพี่เอาของพี่ใส่จริงๆไม่เอาผมผีใส่พี่เอาของพี่น่ะดึงใส่
เดี๋ยวขอโทษนะประทานโทษนะรู้สึกว่าของพี่ไม่มีเลยนะ
บูลลี่ ลามกจะไปบ้วนปากก่อนไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จก็ไม่รู้
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะทุกคนเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน บ้วนปากแล้ว